ขอต้อนรับผู้ชมกลับเข้าสู่รายการสยามดารานิวส์กับช่วงเกาะติดลูกทุ่งไทยค่ะ ช่วงเวลาที่จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการลูกทุ่ง ซึ่งวันนี้ค่ะจะมีเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของใครมาฝากกันบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ในช่วงเกาะติดลูกทุ่งไทยประจำสัปดาห์นี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับกลุ่มศิลปินน้องใหม่ที่น่าจับตามองไม่เบานั่นก็คือวงเชโคจากค่ายรถไฟดนตรีที่เกิดจากการรวมตัวกันของสี่หนุ่มคนดนตรีคอเดียวกันซึ่งก็ได้แก่เบิร์ดร้องนำเจมส์มือเบสคุณชายหน้ากากมือกลองและมนมือกีตาร์กับแนวเพลงสไตล์ลูกทุ่งร็อกเพื่อชีวิตที่มีเนื้อหาตีแผ่จิกกัดเน็บแนมได้อย่างเจ็บจี๊ดโดยงานนี้ค่ะทั้งสี่หนุ่มก็ได้มาเผยถึงที่มาที่ไปของการรวมตัวกันเป็นวงเชโคพร้อมกับเล่าถึงเบื้องหลังการทำงาน2ซิงเกิลใหม่ของเขาให้ได้ฟังกันด้วยค่ะ
แต่แกแดดจริงๆหัวใจเป็นน้อยใหญ่
สวัสดีครับพวกเราวงเชโค
สวัสดีครับผมเบิร์ดนักร้องนำครับผม
สวัสดีครับผมเจมส์ตำแหน่งเบสและก็เรียบเรียงดนตรีครับ
สวัสดีครับผมคุณชายมือกลองสังกัดรถไฟดนตรีวงเชโคครับผม
สวัสดีครับ ผมมนต์มือกีตาร์ครับผม
ก็พวกเราวงเชโคนะครับก็เป็นวงน้องใหม่นะครับแล้วก็ ที่ได้มารวมตัวกันเพราะว่าเป็น พวกเราชอบไม่เหมือนกันอาจจะงงทำไมชอบไม่เหมือนกันแล้วมารวมกันได้ไงเพราะว่า มือกลองคุณชายนี่เขาจะไปแนวพวกเมทัล ส่วนพี่เบิร์ดนี่จะชอบในเพลงลูกทุ่ง พี่มนต์นี่มาทางสายอินดี้หรือว่าสตริงส่วนผมเจมส์นี่มาทางสายพวกดนตรีเพื่อชีวิต และทีนี้ ก็มารวมกันทีนี้พอมารวมกันเสร็จแล้วแนวเพลงที่ออกมาก็เป็นแนว เรียกว่าลูกทุ่งร็อกเพื่อชีวิต ซึ่งในอัลบั้มก็จะ ปะปนไปด้วยกลิ่นของเพื่อชีวิตแต่เพื่อชีวิตผสมด้วยกลิ่นของดนตรีร็อก ในส่วนของดนตรีร็อกตรงนั้นเราก็เอาสำเนียงที่เป็นลูกทุ่งของเบิร์ดมาใส่ไว้ใน เนื้อเพลง ในคำร้อง ในวิธีการร้องลูกเอื้อน แต่ภาคส่วนของดนตรีก็ยังเป็นคงเป็นร็อกอยู่ ก็เอาสิ่งที่ชอบทั้ง4คนมารวมกัน เพลงนี้คือเพลงตอนนี้เราโปรโมทไป2เพลงก็คือเพลงเด็กดิตติ้งและก็คนไม่ใช่ทำอะไรผิด ที่จะมาโชว์ในวันนี้ครับ เพลงนี้ได้ อาจารย์หลุยท่าศาลาเป็นคนประพันธ์แต่ในส่วนของภาคดนตรีทั้งหมด วงเชโคจะดูแลเองทั้งหมด 90% ครับ ครับส่วนดนตรีเราทำเองหมด
อบนาภู ปิง
ใช่ใช่ก็เหมือนเด็กเด็กดิตติ้งเดตติ้งก็คือเรื่องราวของ ยังไงเรื่องราวของเด็กเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ที่แต่งตัวล่อแหลม แต่มันมีการจิกกัดแบบลักษณะของเพลงร็อกแต่จริงๆแล้วเราอยากจะสื่อเด็กในสังคมว่าสิ่งที่คุณแต่งตัวอย่างนี้นะมันอาจจะเป็นอันตรายต่อคุณในภายภาคหน้าก็ได้
เป็นคอนเซปต์ครับผม เป็นคอนเซปต์ตั้งแต่ผมก่อนจะเข้าวงการครับ แล้วก็เป็นไอดอลที่ผมชอบมากคือพี่โจอี้ครับมือกลอง Slipknot ครับผม ครับ แล้วผมก็ชอบแนวเมทัล ครับชอบแบบดุๆครับผม
ก็อย่างที่บอกก็เอามายำก็เอามารวมกัน
เป็นแค่นาง
เชโคนี่จริงๆแล้วเป็นภาษาโบราณนะครับ ไม่ได้เป็นภาษาเกาหลีหรือเป็นภาษาต่างประเทศไม่ใช่เป็นภาษาถิ่นที่อยู่แถวจังหวัดนครหรือว่าเป็นอยู่ใน จังหวัดใกล้เคียงมันเป็นการละเล่นชนิดหนึ่งของเด็ก ขอเรียกว่าการละเล่นเชโค แต่เป็นการละเล่นของผู้เฒ่าผู้แก่ คนวัยอาจจะ50ขึ้นไปใช่แล้วก็จริงๆเราอยากจะได้ชื่อที่ไม่ใช่เป็นฝรั่งเราอยากจะได้ชื่อเนี้ยชื่อเป็นภาษาไทยแล้วก็ชื่อภาษาถิ่น
ติ้งจริงจริงและจริงจริงกว่าพา
พวกเราวงเจโคนะครับก็มี2ซิงเกิลนะครับตอนนี้มีเพลงเด็กดิดติ้งแล้วก็คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดนะครับที่ ปล่อยไปอยู่ในขณะนี้นะครับก็ เพลงเด็กดิดติ้งก็เป็นจังหวะเร็วๆนะครับก็ออกแนว พังร็อกนะครับพังออกพังร็อกแล้วก็เป็นเนื้อหาที่ หยิกแกม หยิกแกมยอบของ สาวๆนะครับ ในช่วง สมัยนี้นะแล้วก็เพลงคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดก็ เป็นบทเพลงเศร้าๆซึ้งๆนะครับสำหรับคนที่อกหักแล้วก็เป็น
เป็นแนวโฟล์กร็อกนะครับ
เป็นโฟล์กร็อกนะฮะ
หัวใจเป็นน้อยใหญ่ว่าลำเป็นบ่าวล
ก็ต้องทางใต้นะครับทางใต้โอเคอยู่ครับเพราะว่าเด็กติดติ้งเราทำมาตั้งแต่เราเป็นใต้ดิน แล้วก็เราก็มีแฟนกลุ่มแฟนที่เป็นแฟนคลับ ของคุณชายมั่งของพี่เบิร์ดมั่งแล้วก็ มีกลุ่มมีกลุ่มเฉพาะอยู่ครับ แต่ตอนนี้ก็เราก็อยากจะให้มันเป็น เรื่องของวงกว้าง หนึ่งก็คือเนี่ยสไตล์ของแต่ละคน หน้ากากมั่งทรงผมมั่งวิธีการแต่งตัวมั่ง
ไม่ค่อย
อ่า
ครับแล้วก็อยู่ที่สไตล์การ เล่นคอนเสิร์ตด้วยครับ
สไตล์เล่นคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตก็คือเราใช้ feel ที่
จัด feel ธรรมชาติ
feel ธรรมชาติที่อยู่ในตัวคือใช้
feel ธรรมชาติ
feeling ของตัวตน
คือ ใช่ใช้ feeling คือไม่แอปปล่อยมาเท่าไหร่ก็เล่นเท่าไหร่ก็เล่นให้หมดไม่
แต่ละคน
เก๊กหล่อ
หัวใจเป็นน้อยใหญ่ว่าลำเป็นเปล่าลำ
จริงแล้วการคาดหวังผมว่า พอออกมาแล้วก็ให้ คนทั่วไป ให้ คนทั่วไปชอบเพราะว่า สิ่งที่เราทำมันก็ เราทำเต็มที่กับมันแล้ว เราทำเราสกรีนมันแล้วแต่สิ่งที่ต่อไปก็คือถ้าออกมาแล้วคือเขาชอบเพลงเราชอบวิธีคิดของเชโค จริงๆแล้ว มันพูดอย่างนี้เหมือนกับการ ดูให้ดูดีนะแต่จริงๆวงเชโคนี่ไม่ใช่ มาบอกสื่อว่าเราเนี่ยวงเราดีนะทำเพื่อสังคมจริงๆจริงแล้วไม่ใช่เราทำตั้งแต่ไม่เป็นวงเชโคด้วยซ้ำเราทำเกือบได้ไหม
เป็นจิตอาสามาตั้งแต่ก่อนที่จะมาทำเพลงก่อนจะมา
เป็นจิตอาสาเป็น แต่ก่อนเข้าวงการ ก่อนจะเป็นเชโคด้วยซ้ำ แล้วก็ทีนี้พอมาเป็นเชโคเราก็มีสื่อแล้วเราได้กล่าวกับสื่อว่าเราทำนะแต่จริงๆแล้วเราปิดทองหลังพระเป็น10 ปีแหละ
ครับผมก็สำหรับ พวกเรานะครับเป็นตัวแทนของวง ชมรมเขียนฝันนะครับแล้วก็ขอฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับก็ เรื่องเพศแล้วก็เรื่องยาเสพติดนะครับ มันไม่ดีนะครับคือ พวกเราก็ไม่อยากให้น้องๆไปลองหรือว่า ไปยุ่งเกี่ยวเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีจริงๆครับผม
แต่จริงๆแล้วเยาวชนเขารู้แหละ ว่าเรื่องนั้นมันไม่ดีแต่ว่ามันอยู่ที่สังคม สังคมมันเป็นตัวแปรที่ทำให้ มันเป็นอย่างนี้แต่เราวงเชโคก็ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการ ช่วยเยียวยาพวกคุณนิดหนึ่งก็ยังดีครับ ถึงแม้มันไม่ได้เต็ม 100% อาจจะ 0.09 อะไรก็ว่าไป ไม่ถึง 1% เราก็ ดีที่ได้ทำนะครับ
แถลงข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคอนเสิร์ตการกุศลดวงใจพ่อคอนเสิร์ตเพื่อเทิดพระเกียรติและเชิดชูพระอัจฉริยภาพทางดนตรีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะก็จะรวบรวมศิลปินระดับตำนานเพื่อร่วมสืบสานบทเพลงอันทรงคุณค่านำทีมโดยสุเทพวงศ์กำแหงวินัยพันธุรัตน์เสรีรุ่งสว่างวสุแสงสิงแก้วและอีกมากมายค่ะโดยคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็จะมีขึ้นในวันที่ 18 กรกฎาคมณโรงภาพยนตร์ M-Max เอสพนาซินิเพกงามวงวานแครายโดยรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานจะมอบให้กับมูลนิธิเมเจอร์แคร์และร่วมสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมของสถานีไทยสเตชันเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติและผู้ติดยาเสพติดค่ะ
แนวคิดใช่ไหมคะแนวคิดในการจัดนะคะก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่คิดจะตอบแทนด้วยความสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะ ก็เลยให้อาจารย์ครูอาจารย์เพลงแต่งเพลงในอัลบั้มชุดดวงใจพ่อค่ะเป็นเสียงเพลงทั้งหมดเป็น4ภาคนะคะโดยตัวตุ๋มเองก็เปลี่ยนเสียงเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะคะค่ะแล้วเราก็จะจัดคอนเสิร์ตทัวร์ทั่วทุกประเทศนะคะและก็โกอินเตอร์ทั่วโลกค่ะ
งานนี้นะครับเป็นงานเทิดพระเกียรตินะครับดวงใจพ่อซึ่งเราจะได้ทำการแสดงบนเวทีที่เอสพลานาดแครายแห่งนี้นะครับซึ่ง เวลาของเราจะเริ่มประมาณ1 ทุ่มครับศิลปินหลักของเราก็คือท่านสุเทพวงศ์กำแพงศิลปินแห่งชาตินะครับแล้วก็มีผมนะครับมีได้หลายท่านด้วยกันผมได้เอ่ยนามได้ไม่หมดนะครับคิดว่ารายการทั้งหมดนี้จะเป็นการที่เราได้ร่วมใจนะครับร่วมจิตวิญญาณทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ
คอนเสิร์ตเทิดพระเกียรติดวงใจพ่อในครั้งนี้นะคะเงินส่วนหนึ่งค่ะเอาเข้ามูลนิธิของเมเจอร์แคร์ค่ะและสู่สังคมนะคะคืนให้กับ ไทยสเตชันทีวีค่ะเพื่อเอาไปบำบัดกับบุคคลที่ติดยาคือสารเสพติดนะคะค่ะและบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ